ไปออกพรบอิสลามเพิ่มขึ้นมามากมายเป็นการยึดครองประเทศไทยมากขึ้นหรือเปล่านะครับถามว่าเรื่องเี้ยเป็นภัยายแรงเนี่ยทำไมไม่พูดทําไมพูดไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วยังมีในเรื่องของการที่ไปสนับสนุนการสร้างมัสยิดนะครับผ่านกระทรวงต่างๆอย่างเงี้ยครับก็มีเอกาสารนะครับเอางบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุนการสร้างามัสยิดแถมเอางบประมาณแผ่นดินไปสร้างยังไม่พอ งินงบประมาณ่ไปใช้แล้วยังขุดจริญดีครับห่าร้อยล้านบาทอย่างเงี้ยท wow> hmm> ี่จะมาที่จังหวัดตังอย่างเงี้ยครับเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยทำไมไม่มีการขุดคุยไม่พูดให้สื่อบางฉบับที่เป็นการขุดคุยแค่ฉบับเดียวแต่นอกนั้นไม่รู้ว่าอะไรปิดปากสื่อฮะเรื่องใหญ่อย่างนี้ครับเงินงบประมาณแผ่นดินเป็นร้อยล้านกลับไม่เอามามาตีข่าวกันครับเอาเงินไปสร้างมัสยิดเป็นร้อยล้านแต่ปรากฏว่ามีการทุจริตด้วยิ้มไป เวลาพระสงฆ์ทำผิดทุจริตตรวจสอบกัน,น้าดูเลยค่ะตรวจสอบโหจับฆาตสืบจับอะไรนะรแต่แต่เวลาของเขาเนี่ยของทิจลามเนี่ยไม่มีการตรวจสอบเลยค่ะของทุรแล้วอย่างเรื่องครับอ,อย่างเรื่องเงินทอนวัดนะฮะที่เมื่อกี้พูดถึงอ,ะอ่ะท่านผู้ชมเชื่อไหมครับพระสงฆ์ถูกจับไปเนี่ยติดทุกปีแล้วนะครับทุกรูปตอนนี้ออกมาหมดแล้วนะครับแล้วสาลตัดสินแล้วว่าบริสุทธิ์หมดกลายเป็นถูกใส่ร้ายบาเกือบเกือบสิบปีฮะ แต่คนที่ถูกติดคุกอยู่ทุกวันนี้ก็คือพอสํานักพุทธแล้วก็พอสํานักพุทธอีกคนหนึ่งนะครับพอคนหนึ่งก็คือนพพลั์หนีไปแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือยังติดคุกอยู่พอพนมส่วนลูกสมุนของสํานักงานผสชาติติดคุกกันอยู่เยอ่ยไปหมดทําไมเรื่องนี้ไม่พูดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของทุจริตเงินทอนครับมันเป็นทุจริตเงินทอนสำนักงานผู้สังชาติครับเป็นเงินทอนสำนักพุทธฮะเรื่องใหญ่อย่างนี้ฮะทำไมไม่พูด แล้วนอกจากนั้นพระสงฆ์นะครับพอท่านได้รับการบรดุลกลับมามีมไหมครับสื่อต่างๆที่เคยไปตีข่าวใส่ร้ายท่านนะฮะหรือแม้กระทัง่งสํานักงานผุ้สา่แห่งชาติเคยคิดจะฟ้องร้องให้มั้งไหมว่าเออคุณไปใส่ร้ายพระของเราเนี่ยเคยคิดจะฟ้องร้องหรือดําเนินการต่างๆกับโดยงานที่เกี่ยวข้องที่เคยใส่ร้ายไปไหมก็ไม่มีครับไม่มีการคุ้มครองเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับจะมีเรื่องของการที่ไปปล่อยให้เปิดเสียงละหมาดดังๆใน ในสถานที่ชุมชนของชาวพุทธอย่างเงี้ก็เป็นข่าวใหญ่ะเมื่อปีที่แล้วครับเปิดเสียงดังมากนะครับในชุมชนชาวพุทธนะฮะนะครับซึ่งออพอมีการสอบถามละเอียดไปนะครับจากกรมการปกครองจากกองสำรวจกีฬามีการฮัดเขาบอกว่าเขาใช้ติดตามพรบรเครื่องขยายเสียงนะครับตอนปี24993นะครับแล้วอย่างเงี้ย ปลว่าถ้าเขาสร้างมาัสยิดที่ไหนอยู่ในชุมชนชาวพุทธเขาสามารถเปิดเสียงละหมาดาดังๆเวลหาห้ารอบได้ทุกที่เลยเหรอเรื่องเรื่องแบบนี้ฮะทาไมสนักงานพุทธสารชาติไม่หาวิธีคุ้มครองเราอะคนไทยพุทธเดือดร้อนเพราะอะไรบางมัสายิดไปตั้งอยู่ใกล้ๆวัดแลวไปเปิดเสียงละหมาดาดางัดงๆก็มีนะครับแล้วถามว่าอย่างนี้ไม่ใช่น้าที่เหรอนะครับวัดวัดสร้างมาก่อนนะคะพอดีแล้วมัสยิดามาสร้างทีหลังแล้วมาสร้างตรงข้ามกับวัดสร้างอยู่เยื้องๆกับวัดจะให้เขาสร้างได้ยังไงอะแล้วก็มาเปิด เสียงดังๆาเวลาอย่างนี้จริงๆไม่สมควรที่จะมาสร้างเลยรู้ว่าวัดของเราอยู่ตรงนี้ยแล้วคุณมาสร้างทำไมใกล้ๆวัดอ่ะแล้วก็ยังอนุญาต่สร้างอ่ะค่ะบอกเยค่ะมันค,ควรจะมีมารยาบ้างไหมอ่ะมากควรจะให้ความเคารพกันบ้างที่ตาของตัวเองอ่ะจะไปสร้างตรงไหนจะไปปลูกตรงไหน,นได้หมดที่เลยไฟเขียวให้ตลอดเลยแต่เวลาของเราอ่ะคุณไทพุธด,ดูสิคะสร้างพุทธมนตรน่ะสร้างเจ้าแม่กวนอิมมาทำได้ไหมคะเห็นไหมคะตั้งกี่ปีมาแล้วอ่ะยังไม่สําเร็จเลยแล้วเวลาคุณ ตีงูอ่ะคุณเขาตีกันที่หัวใช่ไหมคะขอดีเนี่ยแหละคะ่ะเวลาคุณจะทําลายพุทธศาสนาคุณจะทำลายพระสงฆ์คุณก็ณทาลายที่หัวหัวระดับพระมหาเถรละสมาคมนะคะระดับเจ้าอาวาสที่ท่านเก่งๆท่านมีความรู้ความสามารถถ้าทํางานก็พุทธศาสนาท่านพยายามที่จะส่งเสริ คนบาปคนใจชั่วค่ะมันทําลายใช้ระบบนานีฬิกาบ้างนะคะใช้กฎหมายอะไรมาทําลายท่านบ้างอย่างนี้ยแล้วคุณก็ไปตัดตัดตอนคือเหมือนกับตัดตอนพระพุทธศาสนาของเราอะค่ะข<ส>อดีะปไปทำลายอ๋ทำลายระดับสูง,สงของเราแทนที่ว่าเราจะได้มีผู้นำที่กล้านําในเรื่องการ จะลงพระพุทธศาสนาส่งเสริมพระพุทธศาสนาพอเวลาท่านออกมาทําหน้าที่ตรงนี้ก็กลับถูกเจอผู้ที่เป็นหนอนกอนไส้เจอพวกกวนไส้พูกท่านศาสนาแบบนี้บ้างอ่ะแล้วอย่างนี้เราจะทําอะไรได้ล่ะคะมันจะขยับไปทางไหนก็จะเจอพวกหนอนกอนไส้คอยจะขัดขวางไปหมดทุกอย่างเลยศาสนาของเรามันถึงได้ไม่เจริญไงคะศาสนาของเรามันถึงได้ถูกยุบเข้ามาถูกยุบเข้ามาแล้วก็ว่าพากไปไหนทำไมพาะไม่มาสอนต้องเอาคนมาสอนธรรมะแทนสอดี ท่านก็ทําท่านก็พยายามที่จะทาพยายามที่จะเอ,อิญให้ความรู้กับเจ้าอาวาสมีการอบรมนะคะท่านก็ทำมาตลอดแต่กลับมาเจอปัญหาแบบนี้คุณเคยรู้ปัญหาของพุทธศาสนาบ้างไหมคะสำนักพุทธคะอันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะทําใช่ไหมแล้วดูสิคะพุทธมณฑลเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสำนักพุทธแท้เลยของดีคะแต่กับท่านกับยืนยืนทอเหีย่ยยืนแบบทุดโซนอยู่ตรงที่พุทธมณฑลน่ะอันนี้มันคือหน้าตาของประเทศของเราอ่ะทําไมสํานักพุทธมองไม่เห็นเหรอคะ อยู่ใ,ใกล้ๆกันเลยอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยทำไมท่านไม่ส่งเสริมเราอยู่ใ,ใกล้ๆแค่ตรงนั้นเองอะ่ะท่านยังไม่ส่งเสริมที่ยังไม่ทําเลยอะ่ะจะนักศึกษาะไรที่จุฬาลงรที่สงขาแอ้ว่อดีจุฬาลงกรณ์ที่ตร้งเป็น10นปีปยังไม่เสร็จแปลกมากไหมฮะมุกประมาณทนนีีก็ถึงถึงที่แล้วเนี่ยแต่สร้างไม่เสร็จสำนักพุทธซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักพุทธนะฮะเรื่องที่จุฬาลกเขาบอกว่ากำลังจะต้องงุประมาณก็มีแล้วก็อยู่ในหน้าท<า>ี่ด้วยครับว่าพุทธมณฑลเนี่ยจะต้องทําให้เป็นพุทธมณลเป็นศูย์กลาง ป็นศูนย์กลางพุทธา,าโลกแต่ขนาดพุทธมณฑลเจ้าสงขายแค่ที่เดียวคุณยังสร้างไม่เสร็จเลยลไม่สิบปีค่ะพุทธมณฑลเนี่ยแทนที่ประเทศเราเป็นเมืองพุทธท,ทั่วทั่วโลกยอมรับเราแต่กลายเป็นว่าพุทธมณฑลกลายเป็นสร้างไม่ได้ทําไม่ได้ไม่ไม่ดีไม่มีอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับให้มันยิ่งใหญ่ระดับกยไม่มีกิจกรรมอะไรเลยงานงานบุญแรงต่างก็ไม่มีงานใหญ่ๆหญ่ในพุทธมณฑลแต่ละจังหวัดเท่าไหร่เลย ที่ญี่ปุ่นคะคะสร้างเป็นนารังคาสองเลยจะร้อนใหญ่โตทั้งๆท,ที่บ้านเราอะเมืองพุทธทุกประเทศเขายอมรับประเทศไทยให้เป็นที่ศูนย์กลางของศาสนาโลกแต่กลับไปสร้างพุทธมบูชณที่ญี่ปุ่นน่ะใหญ่โตเกินหน้าเกินตาประเทศของเราอ่ะคุณให้เขาท,ทาอย่างนั้นทาไมทําไมประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธแต่ทำไมเราไม่สร้างเองเราทําไมเราไม่ทําเองให้พุทธศาสนาของเรายิ่งใหญ่ระดับประเทศระดับโลกแบบนี้บ้างล่ะคะกลายเป็นประเทศญี่ปุ่นน่ะไปสร้างนาลังคาสองไว้อ่ะ เขาก็จะเล่นรุ่งเรืองปึนพุทธศาสนาเห็นไหมคะอันนี้สัญชาตพุทธทำอะไรอยู่คะงานแบบเนี้ยคุณไม่ทําคุณปล่อยแล้วให้ประเทศอื่นเขาจะิลรุ่งเรืองศาสนาพุทธกลับไปเจริญรุ่งเรืองในประเทศนี่ะใช่ใช่ใช่ประเทศไทยกับศาสนาอะไรก็ไม่รู้อ่ะขาลดลงเรื่อยๆชาวประเทศลดลงเรื่อยๆดูสิคะวัดร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสิบปีให้หลังมาเนี่ยวัดร้างเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะยอดแยะมาก ไม่มีข่าวไม่มีข่าว,าวเรื่องเกี่ยวกับว่าเออมีการจัดปวดนะสำนักงานจัดปวนมม,มีกิจกรรมออกมาสอนคารวานนะเลื่อกพระเก่งๆ,ๆดีๆออกมาสอนคาราวาวจับกายไปไปไปบอกว่าอะไรเอออาจารย์อะไรนะคนตู่ทำสอนถูกไปร<ม>้องขอสำนันกพุทธกลับไปยนืนยันอ<ป>ีกตอนนี้พอไปส่งเสริมคนที่ตอนนี้กำลังเป็นเป็นข่าวออกมาว่าเออ สอนผิดเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวนี้แล้วเวลาสอนผิดคนก็ยังเชื่อก็ยังเชื่อคนตู่ทำเยอะอยู่อ่าใช่เพราะฉะนั้นไม่ไม่ฟังธรรมะไม่ฟังพระไม่ฟังเขาจจริงเลยพระอริยสงฆ์คูรอะไรไม่ฟังแล้วฟังแต่คนคนตื่นฟังเขาคิดว่าเขาเก่งคิดว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์สอนอะไรมาถูกหมดแล้วเขาสอนอย่างนี้เขามีสอนให้บวชเพิ่มไหมสอนให้เคารพพระพุทธศาสนามากมากขึ้นไหมเพิ่มเตไม่น้อยมากเลยนะครับเพราะงั้นทุกอย่างมันขัดแย้งหมดเพราะงั้นนี่ครับนี่คือเซสชั่นแรกท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอเวลาพักเบรก นะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามไลฟยสดกันอีกตอนหนึ่งนะครับเรื่องศาสนาผู้บำบัดขออีครับใช่กันเดี๋ยวตมตอเยอะเลยค่ะครับท่านผู้ชมครับนะครับแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับรัั